ถ่ายเลยลุยน้ำนี่แหละ
สวัสดีครับพี่น้อง
ที่ลุยน้ำแขนเบ็ด
มื้อนี้ มาใส่เบ็ด
นักคมกำลังลุย
กันนะคมคือเก่านะครับนี่ <laughs> ผมไม่ได้ใส่ดอกผมมาทายพี่น้องนี่
นักคม นักคมกำลังลุย
นี่นะครับมองใส่ บ่ใหญ่ปานใดแล้วครับนี่
ไปใส่เบ็ดจะหาที่ปังนี่แหละ
เป็น ไห้นาห่างครับนี่ประมาณ 2-3 ไห้นี่แล้วครับนี่พี่น้อง ใส่ไก่ย่างใส่อ้อมนี่ละอ้อมให้นายละ
หมดมาเป็นปีแล้ว
นะคมว่าที่เดี๋ยวใส่ทีๆเลยครับ ใส่ทีๆเลยบ่
ใส่ที่ได้เดี๋ยว
ค
ไปั
นใส่ห้างหลายมันสิใส่ มันสิเบ็ดสิใส่บ่เบิดนะครับ
หมอนะความใส่ที่เลยห่างกันแค่2-3
ครับ
ว่า
เด็ดบ่มองนี้เด็ดบ่
มึงเถอะขอดปากก็ดีขอดปากก็ดี อย่าย่างน้ำพูดไปหันเด้อเดี๋ยวจะทำขั้นแรก
ครับ
แต่ก็ย่างโค้งออกพูด ใส่ที่จัดได้แล้ว แล้วมึงลงไปมองมา
นี่นะครับ ผมไปย่างน้ำหนักคมบ่ได้เนาะม
มันลึก
ันลงน้ำต้องลงน้ำนะครับ
น้ำมันเคยท่วมปานนี้เนาะน้องเนี่ย ใส่ไปสิเด้อ
นี่นะครับ เอาทางเทิงพุ่นมันสิบ่ตื่นบ่
เตือนย่างเป็นคันแท้นะย่างไหนเตือน
อ๋อ
มันสิมีสามไผ่นะ
โอ้มันก็ลมตัวน่ะโอ้ลมดีอยู่คืออยู่นั่น
โอ้ย ว้าวครับ มึงรู้มาหน้าไป
นะเพิ่น
หน้าเก่าใหญ่เงาหน้าเก่าแต่เงา
อ๋อ
ใส่ห่างบ่ได้หรือใส่ที่จัดได้เลยนะผม เดี๋ยวหันแหละเดี๋ยวบังได้ไทยเดี๋ยวค่อยไทย
นี่ครับพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นไฮ่นานะครับนี่ นี่เป็นเฮ็ดนาให้นี่ให้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานะครับ คือทรง คือฝนที่ตกเลยครับนี่แต่บ่รู้ว่ากันมันสิตกบ่นี่
ฮะ
คือทรงคือฝนที่ตกจังวะ
มันตกไทยไปถึงนั่นจะตัด
บ่แม่นบัดทันยามเฮามายามเบ็ดพุ่นแหม
เจ้
บ่ผมเจ้าก็เบิ่งขี้ฟ้าเถอะมันมา เอาช่างมันเถอะ
มันบ่ตกดอกฟ้ามันสิเป็นก้อนดำๆแม่นอยู่ ฟ้าที่บ่ แม่มึง
เป็นได
ยางดีด้วยเหรอ เป็นเพียรด้วยเหรอ เนี่ยมันมาดึงยากขึ้นมาขึ้นนี่ครับ ยากหากหญ้ามันน้อยหมด
ครับ แล้วผมออกไปทางไหน ฟังพี่ใส่บ่เนี่ย
ฮะ
ฟังพี่ใส่บ่
เดี๋ยวผมจะใส่โค้งไปนี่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 ออกพุ่นไม่พุ่น ใช่แล้วก็กลับก่อน
ไปจดถนนพุ่นบ่
ฮะ
ไปจดถนนขึ้นบ่
เออจะสวนพุ่น กลับก่อนหน้าก็ได้
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวประมาณสัก 2-3 ทุ่มมาเบิ่งกันครับ
2 ทุ่มครึ่ง
ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งมาเบิ่งกัน
เนี่ยหน้ายางคนแท้ได้ป่ะนี่
ครับ
นี่เขามาแท้โค้งไปพุ่นไปพุ่นก็โค้งออกพุ่นโค้งมาที่ออกพุ่นเลย
ครับ ครับผม โอเคครับพี่น้อง
กลับก็ได้ก็ได้ฟ้ามันมืด
เดี๋ยวผมจะกลับก่อนนะคมให้นะคมใส่ไปเดี๋ยว 2 ทุ่มครึ่งมาเบิ่งพร้อมกันนะครับ
ฟ้ามืด
โอเคครับเดี๋ยว 2 ทุ่มครึ่งพอกันนะครับขอบคุณครับ
ว่ายางเท่งก็คือแก่ยางเท่ง
สวัสดีครับพี่น้อง
มาแล้ว
มาแล้วครับมายามเบ็ด
ยางเท่งคุณแล้วไปถึงข้างหน้าเขายางนางก็ขอเนี่ยนำ
2 ทุ่มครึ่งนะครับ หมดไปย่างเทิงก่อนเดี๋ยวได้ย่างนะผมหาได้มันต้องทายใกล้ๆ
ได้ภาษาไทย
มันเทิงนะมันย่างไง วันนี้มา3
เยอะ
คนนะครับ
มาก็หมด
มี ลูกชายนะคมมาน้ำครับนี่ น้องอยากมาเบิ่งน้ำนะครับ เอาโอ้ยเนาะ เมาตีเดี๋ยวนี้
บ่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว เนี่ยบ้านฉัน มาพูดแล้วมึงมากูเลยนะ
เออก็ไปนี่เด้
โอ้ยน้ำท่วมเนาะ
ไปไหนไปกัน
ไหน อ๋อถึงแล้ว
เอาถึงแล้วนะครับสถานีถึงแล้วครับพี่น้อง
อ้าวอ้าว
โอ้ย โอ้ยเนาะ
ไฟบักหลาท่านว่าของจริง ไม่เขียนว่าติดไปทั่วดาอยู่เหนืออย่าเป็ดว่าเขาถอยเขาซื้อมาแล้วถึงแล้วแค่
ทางไหน
จักไม่รู้ ถึงเป๊ะ
ถึงแล้วครับพี่น้อง ลุ้นกันมีตัวบ่
ต้องมีไหมขันถึงปะเนี่ย
เอา
ว่าจะไปกลางมองเขาก็บ่ให้กลาง
ผู้ใด
อย่าเขียด <laughs> เอามาก็ไม่เวลาปลดดอกมือตัดต้นมันน้ำมันไป นี่เด้โอ้ตัวนี้น้อย
โอ้ อันนี้นับโอ้ตัวปลาไหลไหม
นี่เด้ <laughs> อะไรน้อย้
โอ
เดี๋ยวเขาเอาตัวใหญ่ เอาตัวน้อยก้อนขั้นแรก
ซ้ำเอียงนี่แหละ
จะต้องต้มเป็ด
โอ้ย
จะได้ต้มเป็ด นครท่าด่างกันเด้อ ด่างจอมพระโขง 1,600
ครับ เดี๋ยวจะซอยดอกจัก 500
เออ ผู้หมดก็อยู่พอดีเนาะ สามคนเนาะ
ให้มันหมด ให้มันหมดฝนก่อน
ให้มันหมดฝนเดี๋ยว ว้ายางคักก็เดี๋ยว
แต่สองคนยังเอามาแล้ว
เออ เอาสามคนแล้วกำลังดี
สามคนพอดี คนหนึ่งจับขาว คนหนึ่งจับหลัง คนหนึ่งจับหลังเนาะ พอดีเลย เราคมสั่งแล้ว มันเป็นข่าวดึงรูดไม่มาแก้ดึงรูดเขาเลย เขียนไว้ก่อน มันฟัง โอ้ย รักของมันแก่แล้ว
ดักหนูต้องมองมาว่า อ๋อ จะดึงใหม่ มันก็มาฟาดใส่ผม
ถึงแล้ว
เอาถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้ว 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 นี่รับซ้ำ
เอานะครับ สายนี้ถึงแล้วนะผมว่า
ถึงแล้ว เออ กระจายบุ เดี๋ยวมึงไป
นี่ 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 อยู่นี่
โอ้ ได้ตัวแดงครึ่งนี่นั่นดิ เห็นปะ
โอ้ เดี๋ยว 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 งู งู งู
เฮ้ย
งู
งูคือปลา ปลาดิ
คือปลาคอ หัวปลาคอ
ปลาคอ หัวปลาคอ โอ้ย ปลาคอไง
โอ้ย ปลาคอพี่น้อง ตายแล้วคุณ
นี่ห้างมันนี่ดิ ปลาคอ ได้แล้ว ปลาคอตายองลงเลย
ก็เลียวเห็นมันลายๆ เนาะ
เออ นี่
ปลาคอ
ว่างู ผู้หนึ่งก็ว่าปลา
สิว่าได้เนาะ
ตกใจ
ก็เห็นมันลายๆ เนาะ เอ้า
อันนั้นน่ะ เห็นนั่นเนาะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ มันคืองูเนาะแก่เนาะ
โว้ย
ไอ้แก่ก็ว่างูพอก็ตกมือเดี๋ยว กวดเป็นเหลี่ยมออกกัดมือเนาะ แม่หนึ่งเนาะแก่เนาะ มักให้ดีหนึ่งเนาะ
จะดึงไหม มันสิดีดใส่ผมยังมาเจ้าก็ได้ โอ้ยเนาะ มองหันก็ดึง
มึงแล้ว
เออ มองหันก็ดึงก้านตาลมาดีดใส่ผมอยู่ ฮะ หลงบ่
บ่หลงดอก นี่ถึงแล้วเนี่ย
เอาถึงอีกแล้วครับ
เป๊ะอีกแล้ว
โอ้ ถึงเป๊ะอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย หมานอยู่ เอาหมดไปใส่ละ
หมด
มีไฟอยู่บ่
เอ้ย หมด
บ่มีไฟก็เอาใส่แฟลชโทรศัพท์ก่อน
พุ่นน่ะ
ใส่ทางไหน ทางไหน พุ่น พุ่น พุ่น
พุ่น พุ่น พุ่น เดี๋ยว ย่างไปพี่ ย่างไปพี่
ย่างไปทางไหน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ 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 เบ็ด นี่ นี่ ยารูปนี่
นี่เด้ ตัวปลาไหลนี่แม่ นี่ นี่ นี่
โอ้ เห็นแล้ว
โอ้ย โอ้ย เห็นตัวปลาไหลแล้ว เห็นตัวปลาไหลแล้ว โอ้ย
โอ้ ตาย สวยงามอยู่
บ่งามดอก ตัวน้อยเลยล่ะ
นั่น
เอาพี่น้อง ยกมึง
ตัวที่สอง
ตัวที่สองครับ ปลาไหลตัวที่สอง
เบ็ดเดียวหลาย เบ็ดของก็
เอาออกแล้วบ่ เอาเราถือนิ่งๆ นะ ยกเบิ้งแน่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาหญ้าก่อน เดี๋ยวก่อน <laughs> ได้ลองก็เปิดคลิปมึงมื้อเช้านี่ซัวหา
เมื่อคลิปเมื่อคืนนี่บ่ทันได้ลงเด้
บ่เปิดคลิปมึงมื้อนั้น
นี่ครับพี่น้องตัวที่สองครับปลาไหล
มึงหายไปไสหล่ะคือบ่เห็นค่ะ
ยังบ่ทันได้ลงเลย เดี๋ยวสิลงอยู่ ผมละงึดหลายลงคลิป20 นาทีนี่ลงอยู่เครื่องมือยังวะ
เขาเดี๋ยวปล่อยนะ
โอ้มันซ่าแล้ว บ่ว่าผู้ใดดอกลงก็ซ่าเบิด
ลงแคบหลุด
ใส่ไวไฟก็ยังซ่าอยู่
ได้ตัดต่อบ่
ได้ตัดต่อก็ตัดต่อแล้วเนาะ บ่ตัดต่อมันก็เข้าเบิดแล้ว
ตัดต่อมันบ่ได้แล้ว
คำบอกคำเว้าหยังก็เข้าไปเบิดแล้ว
ต้องตัดออกเด้
หาเว้าพื้นคนสิมันถ้าบ่ตัดออกมันก็นั่นแหละเนาะ
บ่จัดสูบคาบบุหรี่ก็บ่ได้เนาะ
ถ้าจะสูบเนี่ยก็คนก็บ่เห็นบ่ให้เห็นคนเบิ่งบัดนี้ ถึงบ่
เอามาพี่
เนี่ย เอานี่ถึงแล้วครับพี่น้องครับนี่ถึงแล้วครับนี่
แม่นแหละถึง
นี่ลงคงลงน้ำครับ
เมาแก่ลงน้ำแล้ว
ของพวกนี้มันแล้วแต่คน บางคนเขาก็เห็นบางคนเขาก็บ่เห็น
มันอยู่น้ำจิตคน คนธาตุจิตธาตุอ่อนไปแล้วแก่พุ่นเขาป้าพุ่นแหละมองมือเปิดพุ่นแหละ
อ๋อครับพี่น้องอยู่บ่อยู่เด้อ
อยู่แม่ต้องเป็นนี่ต้องอยู่แม่เขาไปคักแท้ พุ่นน่ะมัดมือหดมัด
โอ้ยแมงมุมหนีเถอะ
หมุนเอามุมนี่แหละ โอ้เห็นตัวแล้ว
เห็นตัวแล้วตัวเท่านิ้วก้อย
ฮะงามแม่เห็นตัวไหนนั่นน่ะ
ปลาไหลไหมบ่ใหญ่บ่น้อยตัวนี้พี่น้องเอาตัวที่สามครับยกตั้ม
ตามปากคูน
เอาตั้มนี่เอานี่ครับตัวที่สามนะครับพี่น้องปลาคอตัวหนึ่งปลาไหลสามตัวแล้วครับพี่น้องเอาโอเคโอเคเอา
ลงได้อยู่แล้ว
ได้ไหม
เบ็ดยังบ่เครื่องเลย
ลงเลยเบิดแล้วผมอ่ะมันบ่ได้ปลาไหลก็ลงได้ขันบ่อยากอายเขาเนี่ย
โอ้ยบ่อายดอกฮะพูดเลยสมพักพวกหนังสิสนุกแค่สูงเลยข้อมือกันแค่สูงถึงแล้วนี่
ใช่จับเบิ่งก่อนถึงบ่ถึง
ว่าถึงไหม
เอาถึงครับพี่น้องสายนี้ถึงนะครับ
เอา
เอา
นี่ใส่หน้ามานี่ขึ้นเม็ดนี่เห็นตัวแล้ว
เอาเห็นตัวแล้วเห็นตัวง่ายขนาดหลังนี่
ปลาไหลน้อย
ปลาไหลน้อยอีกแล้วโอ้
ขี่ไก่เดือน
อีเดือนใหญ่
โอ้ยเนาะปลาไหลแต่ละตัวนี่เนาะ
รอกินตัวใหญ่เงินเศร้า
เอายกนะคมยก
เดี๋ยวสิดึงสายกัน
นี่ตัวที่สี่ครับพี่น้อง
<laughs> ตัวที่สี่มันยังเหลืออีกอยู่20อยู่ดอกเบ็ด
สี่ตัว2 ขีดนะครับพี่น้อง
ต้มเป็ดใส่บดแดงมื้อเช้าเดี๋ยว
มีตีปลาชะโดเนาะตัวนั้นน่ะ
ฮะ
ตัดเครื่องตีปลาชะโดบ่
บ่ต้องซื้อ
บ่ตัดเดี๋ยวเขาต่อเพจเลยแก
10 เส้น 10 เส้น 10 เส้น20 เส้น ไอ้โหดมัน
เอ๊ะบ่มีถึงเลยแกโอ้ถึงเว้ย
ฮะ
ถึงคุณ
ใส่เอาตึงนะครับพี่น้องสายนี่
ถึงอยู่ ถึงอยู่แล้ว โอ้ยข้างในเลย เดี๋ยวมันก็โอ้ขึ้นเม็ดเลือดปวดเลย เดี๋ยวมันก็
ใส่
ขึ้นเม็ดเลย
มีเดือนใหญ่
เดี๋ยวมันกัน หาสายเบ็ดมันเห็นสายเบ็ดมันจม โอ้นี่สายเบ็ด ยุ่งเดี๋ยว
มีตัวบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมีตัวบ่เนาะ
เดี๋ยวมันกันมันขึ้นเม็ดนี่นะ โอ้มีอยู่
มีอยู่
ตัวบ่ใหญ่ เห็น
พี่เดือนใหญ่
โอ้ซ้ำก่อนโอ้บ่ทันตาย
มันตายแล้วขึ้นเม็ดเมื่อวาน
เอาจับไปก่อนเอาพี่น้องยกตัวนี้ อันนี้ครับตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่ครับพี่น้องตัวซ้ำกันเบิดครับเอา
ตัวที่ห้า
โอ้ตัวที่ห้าครับตัวที่ห้า เอา โอเคครับพี่น้องปลาไหลบ่ตัวใหญ่ครับแต่ว่าก็พอได้ครับนี่
แล้วดูมือเขา เดี๋ยวต้องหมดออกไปได้อยู่ประมาณ20หลัง มันเที่ยวกินเม็ดฝาสักเสียงบุ เมื่อกินครับเห็นมันเนี่ยดึงเหรียญไม่เคยนั่น
เฮ้ยงู
ว้ายงูปากกวางเนาะ
ตาย
ตายแล้ว
อย่างอนาถ
ตายอย่างอนาถ มันคือเก็บแหล่มาเสียเนาะเริ่มได้เนาะ ไปเจองูอยู่หลังทีเนาะใช่ไหม ว้า ต้องถึงเลย เอาถึงแล้วถึงแล้ว
เอาถึงแล้วครับพี่น้องสายนี่
นี่ถึงแล้วนี่ เห็นเนาะ
โอ้พี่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 
พี่ตอนน้ำพันเอ้ยงานลูกนี่
นี่นี่เอียงนะ
โอ้นี่ดินี่ดิ
นี่ดิ
โอ้โห
โอ้ตัวปลาไหมโอ้โอ้ใหญ่กว่าสุตัวอยู่
ไงเขาตัวอยู่
โอ้เอายกนี่นะคม
ได้หกตัวแล้ว
เอายกไปก่อน
หกตัวเนาะ
เอาตัวที่หกแล้วครับพี่น้องนี่เอา
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วบ่
ตัวหนึ่งมันเอาบ่ได้
โอ้
หน่อยแห้ง
เออตัวนึงมันหน่อยพดมีเกล็ดผมบ่เอาดอก
ไอ้ตัวที่ไม่เก็ตตะกี้นะ มันหน่อยแห้งหดเลย
เกล็ดขาวดำ
เฮ้ยขนลุก
โอ้ยพี่เกียรติ
แม่เมื่อนั้นถ่ายเก็บแหลกเนาะแกเนาะ
งูป่า
งูแหลมอ่อนเนาะ
มันไม่เหลี่ยมอ้องูใส
เอองูใส่ พ่อดึงไปดึงไปจับไปกระเด็น
เนื้อว่าทองไข่อึงลึงอยู่
เขาเปิดจิ๊บเห็นบอกรอดหัวรอดเนาะพวกนี้คมกว่างูทีผมรอดหัวรอด
กินปลาซิว
รอดกับไก่มันเปิดตัว พวกนี้คมเห็นงู จิ๊บเรียกก็เหลียวเนาะแค่เนาะ
แรกๆเลยแหละ
เริ่มเปิดแรกละต้องถือเสือเม่งเนี่ย เขาหัวเราะกันนะไอ้แก่ หนึ่งแต่พี่ทุ่นว่าไอ้คมมันกลัวงูหรือว่ามันกระโดดเนี่ย เดี๋ยวจับไปไล่อ่อนนะแกเนาะ ผู้ชาย
หลังสุดท้ายแล้ว
ย่างออกไป
กินโคกแล้วเหรอ
เบ็ดหลังสุดท้ายแล้วบ่
กินโคกแล้ว ผู้ชายกินให้มันแล้วเป็นยัง โอ้ปลากินอยู่โคกพี่เพื่อตึงอีกแล้ว
โอเคครับเอา
แล้วผู้ชายแหกมันเลยโอ้ปลากินอยู่สูง เนาะปลาไม่ต้องลึกเนาะแกเนาะเลย
สายนี่ตึงแล้วนะครับ
ปลาไม่ต้องลึกเนาะ
อันนี้เบ็ดหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้องสายตึงพร้อม
ปลาอยู่สูง
ต้องคุณ
อยู่บ่น้อยเนาะ มัดหญ้างุมเลย หญ้าเป็นพันเลย อยู่บ่น้อย
เจอเข้าไปใส่ขางลงเด็กเนาะ เที่ยวแจก
ไปแล้วมื้อนั้นนะ
บ่มี
ได้อยู่มีคนยามเบ็ด
เด้
พี่อยู่พี่
โอ้ปลาทำไมตีกลับไปพุ่นนั่นเด้ตัวปลา นี่ดิ นี่ดิ ปลาโอ้ปลา
ปลา
โอ้ตัวงามอยู่
เอาพี่น้องครับตัวที่7ครับ
ตัวที่7
หลังเบ็ดหลังสุดท้ายนะครับพี่น้องนี่
ใช่แหกมันน่ะ
ยังตั้งแต่พองูนี่ต้องพากันจับเบิ่งก่อน
เออมันคืองู
ปลาว่ะโอ้ยคันเป็นงูมันผมเสด็จแล้ว
มันไล่นะ
เห็นมันไล่หมดละผมก็พบว่าปลาเลยล่ะ
ท้องไล่อะไรอยู่
อ๋อ
เอา โอเคครับพี่น้องเบ็ดเปิดแล้วนะครับ
7-8 ตัวได้อยู่
ถือถุงละถือถุงลูกพ่อเป็นยังโอ้ได้หยับโลกคนเดียวนั่น
ย่างขึ้นทางเก่าบ่
หยับโลกเดี๋ยวทั้งปลาไหล
นะผมย่างขึ้นทางเก่าบ่
ขึ้นทาง
ฮะย่างขึ้นไปทางเก่าหรือถึงพี่
อ๋อนี่ทางนี่ หมื่นรอบเลยหมื่นเศร้าพี่น้อง เมื่อคืนนี่5 โมง 4 โมงเมื่อคืนในรุ่นนี้แก่เนาะ
อ๋อนี่จะทางไป เดี๋ยว นี่ลูกสูบแตกหมดแล้ววะ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวเทปลาไหลให้เบิ่งนะครับ
ปลาค่อ เล็กตัวปลาไหล เดี๋ยวลงก่อน
นี่นะครับ ปลาไหลได้ยามมื้อคืนนะครับ
สอง
มีแต่ตัวมันบ่ใหญ่
กำลังพอกิน ซ้ำในโคนบ้านเฮาเนี่ย
ครับ ปลาไหลประมาณเจ็ดตัวครับ บ่ประมาณดอก นับเลยล่ะ เจ็ดตัวนี่ ปลาค่อตัวหนึ่งครับ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กับปลาค่อ
แปดกับปลาค่อครับ
เออ ถือว่าไปได้แล้วเนาะ
โอเคครับพี่น้อง
เนี่ย ได้จับมึงนี่ ใส่ถุงแล้วเด้อ เนี่ย พ่อใหญ่คมใส่ถุงแล้ว นี่
นี่ครับ หาอยู่หากินแล้วพี่น้อง ได้หน่อยได้หลาย เป็นบางมื้อครับ บางมื้อก็ได้หลาย มื้อคืน
มื้อคืนได้ 3 โล
มื้อคืนได้ 3 โลกว่านะครับ
3 โลเดี๋ยวแต่ก็ไปขายกับเท่าไหร่ว่า 3 โล 2 เนาะ
ครับ
แกะอีกสามตัว เป็นเท่ากับ 3 โล 5 เนาะแกะเนาะ
ครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกเทื่อยังยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง อันนี้ก็พอได้กินอยู่ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ